สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้มาเก็บผักขมนำกันค่ะ
นั่นพี่น้อง หลายแล้วค่ะ
มาเก็บผักขมค่ะ แดดเขาจังบ่ฮ้อน ทางนั้นด่างใหญ่อยู่บ่ยายน้อย ด่างใหญ่ปะ
นิดหน่อย พอดีแกงแซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังแกงแซ่บค่ะ นิดหน่อยอยู่
หายากค่ะ
บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ
ยายหลอดคะ หอยโบราณหาง่ายไหมคะ
ยายน้อย หอยคือเป็นตาหายากแท้ซั่นน่ะ
หอยที่หนูโยนอ่ะ เฮ้ย เจอแล้ว อุ๊ย หอยหล่นเต็มเลย
โอ้ ต้นใหญ่เนาะ
ต้นพอดีงาม กะบ่มักขมหลายค่ะ ได้แกงแล้วค่ะ
หลายแท้ หลายอยู่ต้น นี่แหละ มื้ออื่นสิมาเก็บ เอามา
เอาไปแกงอีกค่ะ มื้อคืนนี่แซ่บหลายค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาเก็บอีกค่ะ ค่ะ
ได้หลายแล้วค่ะ มื้อนี้มาเก็บตอนเช้าค่ะ อากาศตอนเช้าเก็บผักขม เมื่อวานเก็บตอนแลงไปบ่พอกิน มื้อนี้มาเก็บใหม่ค่ะ ตอนเช้าค่ะ
ไปพี่น้องกลับบ้านค่ะพอแล้วค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ จะได้กับฝากพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอีสานหาแนวกินเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ